กเตอร์ 1 หน่วยนะคะ ทฤษฎีบทที่ 3 ให้เวกเตอร์ u ค่ะ คือเวกเตอร์ ab จะได้ว่าขนาดของเวกเตอร์ u นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ square root a กำลัง2บวก b กำลัง2อันนี้เป็นแบบ 2 มิตินะคะ แล้วก็ถัดไปข้อที่ 2 นะคะ ก็คือให้เวกเตอร์ v ค่ะ คือเวกเตอร์ a b c เป็นแบบ 3 มิติเนาะ จะได้ว่าขนาดของเวกเตอร์ v ค่ะ มีค่าเท่ากับ square root a กำลัง2บวก b กำลัง2บวก c กำลัง2นะคะคำว่าขนาดของเวกเตอร์ มันก็คือเขียนเป็นขนาดของเวกเตอร์ค่ะ ใส่เป็นตัว absolute แบบนี้ได้ แล้วก็ขนาดของเวกเตอร์ v นะคะ ก็จะใส่เป็นตัว absolute แบบนี้ได้เช่นเดียวกัน เจอตัวพันนี้ก็รู้ว่ากำลังหาขนาดนะคะ ตัวอย่างที่ 7 เนาะ ก็ลองฝึกหาขนาดกัน ให้หาขนาดของเวกเตอร์ u ค่ะ ขนาดของเวกเตอร์ u นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ square root a กำลัง2บวก b กำลัง2ค่ะ แล้วก็บวกด้วย c กำลัง2ก็คือเอาสมาชิกแต่ละตัวเนี่ยค่ะ มายกกำลัง2แล้วก็บวกกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น 1 บวก 4 บวก 9 คำตอบก็คือ root 14 ค่ะ ต่อไปนะคะตัวอย่างที่ 8 ค่ะกำหนดพิกัดของ A B มาให้นะคะ จงหาขนาดของเวกเตอร์ AB ค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเวกเตอร์ AB เนี่ยค่ะมันคืออะไร เราก็มาเขียนก่อนเวกเตอร์ AB นะคะ ก็คือเวกเตอร์ที่มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่จุด A จุดสิ้นสุดนะคะอยู่ที่จุด B เวลาเราหาเวกเตอร์ AB เราใช้เป็นจุดสิ้นสุดลบด้วยจุดเริ่มต้น จุดสิ้นสุดก็คือ B นะก็คือลบ1 1 0 ลบด้วยจุดเริ่มต้นของเราค่ะคือ 2 1 0 แล้วนักเรียนก็ลบกันนะคะ มันก็จะกลายเป็นลบ3 0 0 เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพอลบกันออกมาแล้วเนี่ย มีเฉพาะตัวที่เป็นไปตามแนวแกน x เท่านั้นเลย ดังนั้นค่ะ เราก็จะได้ว่าขนาดของเวกเตอร์ AB นะคะ มีค่าเท่ากับ square root ลบ3ยกกำลัง2บวก0กำลัง2บวก0กำลัง2จริงๆ ไอ้2ตัวหลังหนูไม่ต้องเขียนก็ได้นะ ตัวที่เป็น0กำลัง2 0กำลัง2อะค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น root 9แล้วก็ถอดออกมานะคะ ค่าจะได้ออกมาเป็น 3 ค่ะ ทีนี้จะเห็นว่านะคะ ที่ทำไปเมื่อกี้มันคือตัวที่เป็นขนาดเนาะ ต่อไปค่ะ นิยามที่ 9 นะคะ จะเป็นเวกเตอร์ 1 หน่วย เวกเตอร์ 1 หน่วยค่ะ ก็คือเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากับ 1 หน่วยนั่นเอง ทฤษฎีบทที่ 4 ค่ะ ให้เวกเตอร์มาในนี้เขาให้เวกเตอร์ u มานะคะ ที่เป็นแบบ 2 มิติ จะได้ว่าเวกเตอร์ 1 หน่วยที่มีทิศทางเดียวกันกับเวกเตอร์ u นะคะ เราจะหาได้มาจากเศษ 1 ส่วนด้วยขนาดของเวกเตอร์ u ค่ะ แล้วก็คูณกับเวกเตอร์ u ต่อไปนะคะแบบ 3 มิติก็คือให้เวกเตอร์ v ค่ะคือเวกเตอร์ ABC จะได้ว่าเวกเตอร์ 1 หน่วยที่มีทิศทางเดียวกันกับเวกเตอร์ v นะคะก็คือเศษ 1 ส่วนขนาดของเวกเตอร์ v ค่ะแล้วก็คูณกับเวกเตอร์ v นั่นเองทีนี้อันนี้มันเป็นแบบที่เป็นแบบทิศทางเดียวกันใช่ไหมใช้เป็นตัวนี้ถ้าเขาถามเป็นทิศทางตรงข้ามนักเรียนก็เติมลบข้างหน้าจบถ้าถามเป็นทิศทางตรงข้ามเนาะก็เติมลบข้างหน้าไปนะคะ โอเคคราวนี้ค่ะจะเห็นว่าพอเราเอามาเขียนแบบนี้มันยังคงต้องมีเป็นแบบวงเล็บเหลี่ยมๆแบบนี้ใช่ปะซึ่งคราวที่แล้วเราก็พูดไปแล้วว่าจริงๆมันคล้ายๆเรื่องของเมทริกเลยบางทีอาจจะทำให้เราเนี่ยแบบเข้าใจคลาดเคลื่อนได้ว่าเอ๊ะตกลงเรื่องนี้มันเมทริกหรือว่ามันเป็นเวกเตอร์กันแน่เขาก็เลยจะเปลี่ยนไอตัวที่เป็นแบบเขียนคล้ายๆเมทริกตัวนี้ค่ะเป็นอีกรูปหนึ่งได้นะคะเดี๋ยวลองไปดูกันเนาะ เวกเตอร์ในระบบพิกัดศาสตร์นะคะโอเคดูที่เวกเตอร์ i ก่อนนักเรียนเวกเตอร์ i เขาแทนด้วยเวกเตอร์ 1 0 เวกเตอร์ 1 0 หมายถึงอะไรก็คือจากจุดกำเนิด 0 0 ใช่ไหมแล้วก็ไปตามแนวแกน x ทางขวา 1 หน่วย แล้วก็ แกน y ไม่ได้ขยับไปไหนนะคะอยู่ที่เดิมก็คือไปแค่เฉพาะตามแนวแกน x ทางขวา 1 หน่วยเท่านั้นอันนี้คือ 0 0 นะไปทางขวา 1 หน่วยค่ะ ตัวนี้แหละเส้นนี้ค่ะเส้นสีน้ำเงินเนี้ยมันก็คือเวกเตอร์ 1 0 ซึ่งเราจะเรียกแทนเวกเตอร์ 1 0 เนี่ยค่ะว่าเป็นเวกเตอร์ i ต่อไปค่ะเวกเตอร์ 0 1 x เป็น 0 เนาะไม่ได้ขยับไปไหนนะแต่ว่าไปตามแนวแกน y นะคะข้างบนเพราะเป็นบวกเนาะ1หน่วย จะได้เป็นเส้นสีชมพูค่ะเราจะเรียกตัวเส้นสีชมพูเนี้ยว่าเป็นเวกเตอร์ j แบบ 2 มิตินะคะถ้า 3 มิติก็คล้ายกันมันก็จะเป็น1 0 0 ก็คือไปตามแนวแกน x ทางฝั่งบวก 1 หน่วยเพราะฉะนั้นเส้นสีเขียวตรงนี้ค่ะเราจะเรียกว่าเป็นเวกเตอร์ i นะคะอันที่ 2 0 1 0 ไปตามแนวแกน y 1 หน่วยค่ะเรียกว่าเป็นเวกเตอร์ j แล้วก็เวกเตอร์ 0 0 1 นะคะก็คือไปตามแนวแกน z ฝั่งที่เป็นบวกนะคะก็ขึ้นข้างบนแบบนี้ตัวนี้ค่ะเราก็จะเรียกว่าเป็นเวกเตอร์ k นั่นเองนะคะ โอเคในการเขียนเวกเตอร์ให้อยู่ในรูปของเวกเตอร์ i เวกเตอร์ j หรือเวกเตอร์ k อะไรพวกนี้นะคะก็ดูอย่างอันนี้เวกเตอร์ u เวกเตอร์ u คือเวกเตอร์ ab ทีนี้ค่ะเวกเตอร์ ab เนี่ยครูเลยเอามาเขียนเป็น a บวก0กับ0บวก b มันยังเท่ากันอยู่เนาะเสร็จแล้วครูแยกออกมาเป็น2อันค่ะอันนี้ก็มองเป็น1อันมองเป็น1เวกเตอร์อันนี้ก็มองเป็น1เวกเตอร์ได้เป็นตัวนี้มันยังเท่ากันอยู่นะคะทีนี้ดึงตัวร่วมออกมาค่ะตรงนี้ครูจะทำการดึง a ออกมาปรากฏว่าครูดึง a ออกมาเนี่ยถ้าเราลองคูณกลับเข้าไปเนี่ยมันก็ยังคงได้เป็นตัวเดิมต่อไปค่ะตัวหลังนะคะจะทำการดึง b ออกมานี่พอดึง b ออกมาปุ๊บลองคูณกลับเข้าไปข้างในมันก็ยังได้เป็นตัวเดิมและเมื่อกี้ เวกเตอร์ 1 0 เราเขียนแทนด้วยเวกเตอร์ i ไปแล้วค่ะ เวกเตอร์ 0 1 เราเขียนแทนด้วยเวกเตอร์ j ไปแล้ว ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็น a คูณอยู่กับเวกเตอร์ i ค่ะ แล้วก็บวกกับ b คูณอยู่กับเวกเตอร์ j นั่นเอง ได้เป็นตัวนี้ a ก็มาจากนี่เลยเนาะ a คูณอยู่กับเวกเตอร์ i ค่ะ แล้วก็ b คูณอยู่กับเวกเตอร์ j นะคะ แบบ 3 มิติก็ทำคล้ายกัน แต่ว่ามันจะเพิ่มตัว c มาตัวหนึ่ง ตัวที่ไปตามแนวแกน z เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ค่ะ มันก็จะกลายเป็น a คูณอยู่กับเวกเตอร์ i บวกด้วย b คูณอยู่กับเวกเตอร์ j ค่ะ แล้วก็ c นะคะ คูณอยู่กับเวกเตอร์ k นั่นเอง ก็ลองดูจากตัวอย่างที่ 9 นะคะ ลองเปลี่ยนจากเวกเตอร์ที่กำหนดให้อยู่ในรูปของเวกเตอร์ i เวกเตอร์ j แล้วก็เวกเตอร์ k นะคะ อันนี้คือเวกเตอร์ 3 2 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น 3 คูณอยู่กับเวกเตอร์ i ค่ะ บวกด้วย 2 คูณอยู่กับเวกเตอร์ j แล้วก็เวกเตอร์ v นะคือเวกเตอร์ 6 5 7 นะคะ ก็จะเป็น 6 คูณอยู่กับเวกเตอร์ i ค่ะ บวก 5 คูณเวกเตอร์ j แล้วก็บวกกับ 7 นะคะ คูณอยู่กับเวกเตอร์ k ค่ะ การหาขนาดนะคะ ก็ยังคงใช้เหมือนเดิมก็คือจะเป็น square root a กำลัง2บวก b กำลัง2ถ้าเป็น 3 มิติก็บวก c กำลัง2เพิ่มมาอีก 1 ตัว ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะเปลี่ยนจากหน้าตาวงเล็บเหลี่ยมๆเป็นแบบเวอร์ชั่นที่เป็นแบบ ij แบบนี้ไปแล้วนะคะ แต่เวลาหาขนาดก็ยังคงหาเหมือนเดิมเนาะสัญลักษณ์การหาขนาดก็คือใส่เป็นตัว absolute เนี่ยค่ะ ลองดูตัวอย่างที่ 10 กันนะคะ ตัวอย่างที่ 10 ค่ะกำหนดจุด A จุด B มาให้นะคะ อันนี้เป็นแบบ 3 มิติเนาะ เพราะว่ามี x y z ไปตามแนวแกน x แกน y แกน z แบบนี้ จงหาเวกเตอร์ที่มีขนาด 1 หน่วย ที่มีทิศทางเดียวกันกับเวกเตอร์ AB นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเราจะต้องหาเวกเตอร์ AB ก่อน เราจะได้รู้ได้ว่าเวกเตอร์ AB มันเป็นยังไง โอเค เราหาเวกเตอร์ AB ก่อน เวกเตอร์ AB ค่ะ ก็คือจะเป็นเวกเตอร์ที่จุดสิ้นสุดลบด้วยจุดเริ่มต้นใช่ปะจุดสิ้นสุดของเราค่ะ ก็คือลบ2 3 1 ลบด้วยจุดเริ่มต้นนะคะ ก็คือจุด A 1 2 0ลบกันออกมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลบ3 1 1 โอเคลบ3 1 1 ค่ะ เขียนอยู่ในรูปของเวกเตอร์ i j k ได้ มันก็จะกลายเป็นลบ3คูณอยู่กับเวกเตอร์ i บวก 1 คูณอยู่กับเวกเตอร์ j ค่ะ แล้วก็บวก 1 คูณอยู่กับเวกเตอร์ k ซึ่งเลข 1 ตรงนี้เราไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ เราก็ละไว้ครูขอลบตัวเลข 1 ข้างหน้านี้ออกก่อน โอเค มันจะได้เป็นตัวนี้ ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อย อันนี้คือหน้าตาของเวกเตอร์ AB ที่อยู่ในรูปของเวกเตอร์ I เวกเตอร์ J แล้วก็เวกเตอร์ K นะคะ เพราะฉะนั้นเขาถามหาเวกเตอร์ 1 หน่วยค่ะ ที่มีทิศทางเดียวกัน กับเวกเตอร์ AB มันก็คือเศษ 1 ส่วนด้วยขนาดของเวกเตอร์ AB แล้วก็คูณอยู่กับเวกเตอร์ AB นั่นเองนะคะ เราจะมาแทนค่าลงไปเนาะ ขอเอามาเขียนตรงนี้นะ จะเป็นเศษ 1 ส่วนด้วยขนาดของเวกเตอร์ AB ค่ะ คูณอยู่กับเวกเตอร์ AB โอเค จะกลายเป็นเศษ 1 นะคะ แล้วก็ส่วนด้วย ใครจะไปหาขนาดมาก่อนก็ได้เนาะ เราค่อยแทนใส่ลงไปก็ได้นะคะ อันนี้ครูเอามาเขียนทีเดียวตรงนี้ไปเลย ขนาดของเวกเตอร์ AB ค่ะ เวกเตอร์ AB คือตัวนี้ เพราะฉะนั้นหาขนาดเราเอาเฉพาะสัมประสิทธิ์มาเขียนเนาะ มันก็คือลบ3ยกกำลัง2บวก1กำลัง2บวก1กำลัง2ค่ะ อย่าแบบเฮ้ยมีแต่เลข3อย่างเดียวนะ ลบ3อย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่าตัวเลขข้างหน้าตรงนี้ก็มีนะคะ เพราะว่าดั้งเดิมจริงๆมันมาจากตัวนี้ที่เห็นเลข1ชัดๆ แต่ว่านี่คือเราละไว้ไม่เขียนเฉยๆนะ โอเค แล้วก็คูณอยู่กับเวกเตอร์ AB ค่ะ เวกเตอร์ AB ก็คือลบ3คูณอยู่กับเวกเตอร์ I บวกเวกเตอร์ J ค่ะ แล้วก็บวกกับเวกเตอร์ K มีค่าเท่ากับเศษ1ค่ะ ส่วนด้วย มาเรามาคิดเลขข้างในตรงนี้กันนะคะ ว่าได้เป็นเท่าไหร่ ลบ3ยกกำลัง2ก็คือ9 1กำลัง2คือ1 1กำลัง2คือ1กลายเป็น9บวก1บวก1ก็คือจะเป็นรูท11นะคะ ติดรูทไว้ แล้วก็คูณอยู่กับลบ3เวกเตอร์ i บวกเวกเตอร์ j ค่ะ แล้วก็บวกกับเวกเตอร์ k ตอบแค่นี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวครูจะทำการแจกแจงตัวนี้ค่ะ เอาเข้าไปข้างในทุกตัวเลยนะคะ เอาเข้าไปคูณ จะกลายเป็น ตัวนี้เนาะ ลบ1ส่วนรูท11นะคะ คูณอยู่กับลบ 3i ก็จะได้เป็นลบ3ส่วนรูท11คูณอยู่กับเวกเตอร์ i ค่ะ บวกด้วยเศษ1ส่วนรูท11คูณอยู่กับเวกเตอร์ j แล้วก็บวกด้วยเศษ1ส่วนรูท11ค่ะ คูณอยู่กับเวกเตอร์ k นะคะ